สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับอ่าวันนี้เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีเอ่อโคเบโก เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทรี อันนี้เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวซีเรียนสูงนะครับ ไฟฟ้าครบเอกสารเล่มทะเบียนนะฮะ อ่าช่วงล่างเลี่ยมๆเลย อ่าเฟรม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงล่าง สวยเฟรมเลี่ยมๆนะครับโซ่ใหม่ ตัวนี้เป็นตัวซีเรียนสูงนะครับอ่าดูซีเรียนได้เลย ซีเรียนนะครับ แอล พี ศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่ นะครับ ซีเรียนสูง ตัวเดินน้ำมันนะครับ อ่าตอนนี้กำลังล้างนะครับกำลังล้าง อ่าดู body นะครับ body เราไปดูปั๊มกัน ไฟตรงไฟท้ายจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ไฟท้ายยังติดอยู่นะครับ เก่านอกมือเดียวนะครับเจ้าของเดิมเขาใช้มือเดียวเลย บันท้ายสวยนะครับ มีรอยนิดนิดหน่อย ไปดูปั๊มไฮดรอลิกนะครับ อ่า โซลินโซลินอยต่อครบนะครับ เอ ดี ห้า ดี หกต่อครบ อ่าปั๊มเดิมเลยนะครับเดิมๆสวยๆแห้งๆเลย ปั๊มคาวาซากิ เค สาม บี หกสาม นะของเดิมของรถ เค สาม บี หกสาม มาดูช่วงล่างฝั่งนี้นะครับเลี่ยมเหมือนกันนะครับ เฟรมเลี่ยมเลยคันนี้ เรานำเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไปดูเครื่องกับแพ control มอเตอร์สวิงนะครับ อ่า อันนี้แพ control นะครับแห้งๆอันนี้มอเตอร์สวิง เครื่องก็เป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบนะครับ ซี บี ดี หนึ่งเทอร์โบ boom arm สวยนะครับตอนนี้ ไฟฟ้าครบเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ไปตรงไปท้ายเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ไม่ใช่ปัญหา ไฟฟ้าครบเอกสารเล่มทะเบียนซีเรียนสูงซีเรียนแปดพันกว่านะ ตัวเดินน้ำมัน มาดู body เต็มๆนะครับ ตัวนี้ราคาเปิดไว้ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับต่อรองได้ต่อรองหน้างานนะ วันนี้จะเก็บระบบฟิล์มแอร์ให้ใหม่นะครับอันนี้ บรง body สวย หนึ่งปีห้าพัน ฝาปิดตัวลงตัวเดินอยู่ครบนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบ อันนี้ช่วงล่างสวยนะครับอันนี้ บอดงบอดี้สวย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ มาร์ค ทรี ซีเรียลสูงนะครับราคาเปิดไว้ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะครับต่อรองได้นะครับราคา คุยกันหน้ารถได้เลยนะครับ พิกัดของรถนะครับอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านกระเบื้องใหญ่ตำบลกระเบื้องนะครับ สำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด นะครับเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวช่าง ติดฟิล์มเช็คระบบแอร์เสร็จนะครับเดี๋ยวจะอัดคลิปลงวิดีโอใน YouTube ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ คันนี้ระบบดีครับ รถไว ไม่โหลด